วันนี้เวลา 9:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรและหม่อมสมเชื้อมุสิกบุตร เป็นผู้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดีโดยเสด็จแทนพระองค์ไปทรงงานในโอกาสพระราชพิธีต่างๆอาทิพระราชพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ณพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพตักใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 สิริชันษา 85 ปีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด